ราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้ก็อยู่สวนแม่น้องอาเนยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บหมากโพดนะแม่น้องอาเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเก็บหมากกะโพดเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วพี่น้องกับน้องนัดเนาะตอนนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าหมากโพดมีลายสำใดพี่น้องเอ้ย เสียงน้องอาเนยเว่อเว่ออยู่พ่อ อาเนยเว่อเว่ออยู่ ป้าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยน้ำหมอกยังตกอยู่แล้วพี่น้อง น้ำหมอกยังตกอยู่เนาะ ตาน มาพี่ มาพี่ พี่น้อง
ถั่วแตง
หมักถั่วหมักแตงอันนี้เป็นหมักแตงพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกใหม่พี่น้อง ป้ากำลังงามเลยกำลัง
น้องเลยนะ
กำลังใส่พางได้นี่นะ
แม่ยังไม่ได้นั่น
อืมแป๊บเดียว
สบายดีป้าเนาะเออพี่น้องสบายดีป้าลุง แม่น้องของแม่น้องอันเนยแหละเนี่ยกันเนาะแม่น้องอันเนยคนดูเด้อสิบอกให้
แม่น้องอันเนยปลูกอะไรพี่น้อง สมเพิ่นย่องตัวเองอะไรพี่น้องเอ้ยปลูกแล้วเบิดแล้วก็ปลูกใหม่เห็นบ่พี่น้อง
แม่น้องอันเนยแต่ง แม่น้องอันเนยงามๆแง้มๆอยู่
อันนี้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ปลูกใหม่อีก
ปลูกใหม่นี่งาม
อันนี้เป็นหมักถั่วนะพี่น้อง
เก็บข้าวโพด
หมักถั่วอันนี้ก็ได้
เล่บักแตงรุ่นเก่ากันนะยังเหลือหมากหนึ่ง
เป็นหมักถั่วเพิ่นปลูกใหม่ <laughs> เสียงน้องอันเนยลงมาแล้วพอว่าพอเพิ่นบ่ยอมอุ้มอีผู้ผู้แล่นว่ะ โอ้
โอ้แหลนเนาะ
ก็ดีแท้แล่นเอา
อืม
มาแบบหนาสดๆหนายังไม่ได้สวยเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าอยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาซุ่มน้ำกันก่อนเนาะ เฮาก็เลยเห็ดยามบ่ทันแล้วมาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สวนผักทาแม่พี่น้อง กำลังเป็นหมากเนาะ ใบก็สิบ่งามเลยพี่น้องเอ้ยใบล่มมาแล้วพี่น้อง ใบล่มเบิดแล้ว อันนี้เป็นสวนข้าวโพดแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย อืมโทหักปวดปวด บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยอยู่สวนข้าวโพดคือเก่า เพิ่นสิเก็บไปขายพี่น้องเอ้ย
เก็บข้าวโพดแม่น้องอันเนยเก็บไปแล้วก็สิต้มก็สิไปขายเนาะจักสิไปเลาะทางไหนแล้วก็ทาเบิ่งน้ำกัน
ถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
แม่น้องอันเนยสิไปขายข้าวโพดเมื่อน่ะก็สิ ต้ม
โอ้ นี่ยินแต่เสียงอาเนย พูดอาเนยยังอยู่ไกลๆพวกกระพ่อเพิ่นเห็นแต่เสือแดงมามาพวกพี่น้อง พวกเห็นย่างแต่เห็นแต่หัวขมุมขมุมมา มาเด้อ เป็นสวนข้าวโพด ข้าวโพดน้ำผึ้งได้นี่เนาะ
แม่ท่านน้ำผง
พันน้ำผึ้งหวานๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นเวลาปลูกนะเฮ็ดจังไดก็ เวลาปลูกนะเพิ่นบ่เว้านำกันได้เนาะ มาปลูกสองพ่อเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่ให้ว่าโอเค
บ่เว้านำกันงมงมปากไว้งมปากอมจลูไว้พี่น้องเอ้ย คันนิ่งแขวก็จังได๋มันก็โพดสิห่างเพิ่นน่ะเพิ่นงมปากไว้บ่เว้านำกันอีกจนแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกจนแล้วพุ่นแหละ เอาก็หักไว้แหละ
เอิ้นถ้าพอลงมาเอาไปให้งัวเพิ่นเด้อนี่
อืม
ฮักลง
เอาแล้วละหักลงบ่
ตัวมันบ่มีหมาก็ฮักลงแล้วไว้
อืม ถ้าพอมามาตัดเอาไปให้งัวเนาะ
เต็มตาเลยพี่น้อง เทไว้นี่เลยเนาะ
เต็มตาแล้วพุ่นน่ะเทไว้ก่อน อืมมีแต่ผักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ผักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ถ้าพอมาเอาในนี่บ่มันแข็งนะวานขึ้นเนี่ย
แม่น
ต้นเดียวนี้
อืม
ต้นในหัวนะก็อ่อนๆนั่นเนี่ย
บัวยังบ่ลงมาเบิ่ง
อ่อนเบิดเลยได้นี่นะเออเฉพาะเขาจะมาเอาได้หลายร้อย
มาแรงมาแรงมาแรงมาน้องกันเลยสิมาเอามาแรง
อืม โอ้จักว่าอย่างนี้
โอ
ภาษาเวียด้ภาษาแก้วมาเลย
โอ้โหเขามีห้อยคนมาเอานะมือ
เอาจนคนลาวบ่รู้เรื่องเลยน้องอเนยนี่ปู้ กำลังหัดว่าว เขาสวยมาแต่ไสนะ
เอามา
อืมพี่น้อง มาเก็บข้าวโพดน้องกันพี่น้องเอ้ย
ปลูกก็เพื่อจะได้อันนั่นเก็บเด้อนี่กะ สามเดือนเพื่อจะได้เก็บนี่
แก่แล้วนี่เนาะ
แม่น มันต้องอันนั้นเนาะ
แก่ไปแล้วเนี่ยเนี่ยต่างๆ เขาก็อยากฮักคือกันเว้ย เนาะพี่น้อง
จะพอมาเก็บเอาเฮ้ย ไว้ไว้ไว้
เจ้าของเพิ่นมาเลยพี่น้อง นี่
น้องอันนี้ไปจากคลองมา
โอ้ มาเก็บข้าวโพดเลยมามามา สบายดีป้าลุงก่อนไว้ อืมหนบมือพ่อ อ่าข้าวโพดเนยลายอะไรมาแต่ไส เนยมาแต่ไส บ่
มาแต่ใส่ลูก
มาแต่เกลือไก่บ่ เกลือไก่บ่ ใจ อืมพอใหญ่เด้ ใหญ่ไปไส โอ้ยเปิดท้องโซ่อีกเลย อู้ อ้างแต่ท้องเว้ย เอาพี่มาพี่
ไปลูกยัง
พายทงให้ยังก่อเขียวเนี่ย
ใส่มะกะโพดนี่
กระเป๋านี่แหละ
ทงพายมันน้องเนยเฮ้ย มันน้องเนยจะไปขายโคกับใส่ทงอะไรเนาะพี่น้อง ใส่ทงพายนี่เลย
ก็ได้ทง
ป้า ป้าสนี่อัน
ก็ได้ ก็ได้ว่าทงพายจะไปใส่เงิน
ทงหายพี่น้อง แต่กูใส่เงินอะไรเองวะ
ไปไปไปโชว์ทุ่งพุ่งพุ่งลูก
โอ้ โอ้พี่น้องมาครบเลย
แต่ของสวนเนาะ
สร้างสร้างสร้างพระเห็นสร้าง
น้องนอกจากของสวน
เนย สร้างในพุ่งนั่น อืมเธอสบายดี ยิ้มหวานยิ้มหวานไว้ ยิ้มหวานเร็ว
จะไปขายใส่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน เห็ดตาหวานดู
ไปแบบลง
เนี่ยมาเห็ดตาหวานเห็ดตาหวาน
ไปแล้วต้องมาลงไปเลย
ตาหวานดู
ไปจะต้มมาเลย
ฮ่า ตาหวาน
ส่งมากันนะเลย ส่งข้าวแดง
หัวอัดปากด้วยฮะ
รับเจ้า
<laughs> เห็ดยังก็เป็นเบิด
เอากู ห้ามกระโพดลูกห้ามกระโพด
สี่หักเห็นยังไง
หาพญาลงมาเอาไปงัว แล้วเราจะหัวตัวได้ยัง เป็นขอบแล้ว
โอ้ ได้เงินหลายเติบอยู่ดังนี้เนาะ
เออพันพาย
เสียดายแต่ปลูกหน่อยไปเนาะ
แม่น
หอดยามมันเป็น
พี่หนาสิปลูกไม่ลายหรอกพี่น้อง ปีนี้น้องน้องเนยยังบ่เคยปลูกจักเทื่อ
ปลูกจัก ปลูกจักสี่ให้นี่ซ้ำสิเอาแล้วเงินนี่
แม่น
คือว่าเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกับบ่หลายเนาะ
น้ำพายกับบ่ลาย
อันนี้ก็น้ำพายสิเบิดแล้วนี่ ดีแต่มันกระโพดก็แก่บ่แหละ
เก็บมาลูกเก็บมา เก็บมาลูกอ่ะ
โอ้ตัวนี้คือนอนค่ะแค่นี้
โอ้ย โอ้ย
อืม
การดึงเข้ามานอนเลยเนาะ
ยังบอกเก๋เนาะ
มันบ่แห้งสำนี้กับบ่ได้พี่น้อง
แม่น้องอันเนยแข็งแห้งอย่างแล้วพี่น้องเอ้ยพูด
อืม อืม
<laughs>
ถ้าพอเมื่อแล้วบ่เนาะ
จักเงินเมื่อแล้วบ่ อ้าวคือปล่อยมันงอลงมาพี่ เนยสิต้มข้าวโพดไปขายบ่เนย ขายก็ได้แต่เพิ่นเพิดนั่นแหละเนาะเนย
ไปไปช่วยเพื่อนเพื่อนเด้เพื่อนเพื่อนกับสิเบิร์ดเลยเด้เพื่อนเพื่อนอันเดียวหนึ่ง
ชื่อโอ้ยอันเนยนี่โตเงินโตทองได้เนย
ตัวเงินตัวทองอันนี้
โตเงินโตทองได้เนย
ใหญ่ใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่นี่ละสิดู โอ้ใหญ่อยู่เทิงผู้บ่
อันนี้พอไหนพอ เมื่อจะเอิ้นพอใหญ่กัน
เอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่เลี้ยงงัวอยู่ เอิ้นใหญ่มาไว้ เอิ้นเอิ้น แม่น้องอันเนยเก็บยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสวนข้าวโพดอยู่กลางทุ่งนานะพี่น้องเนาะ กลางทุ่งนาพี่น้อง เมื่อนี่เป็นแบบว่าน้ำหมอกพี่น้องน้ำหมอกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยนั่นนี่จนสุ่มเบิดพี่น้องเอ้ย พ้นสิตกปจักมี ทั้งฟ้าแบบมืดเลยพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้ม สงสัยพ้นสิตกกลางเว้นแน่ๆเลยมื้อนี้ น้องเต็มกระสอบเลยพี่น้องเอ้ยหากเก็บแต่เลี่ยนเดียวพี่น้อง
เต็มกระสอบ เต็มกระสอบไปเจ้าเมื่อบ่ได้เลย
เต็มกระสอบปะเสียเมื่อบ่ได้ว่าซะ กระสอบปักใหญ่ก็กินยังอ่ะนะ บ่ โอ้ยกินแต่เช้าเลย
แป้ง
ไป พอลองกันเลยมาหาม
ว่ายอะไรโซ่
เต็มสอบเลยพี่น้อง
สารกระแบกผู้ได้เสือกมาเถอะ
เต็มสอบเลยป้า เท่าพี่น้องเอ้ย
กับกระตากับธงพาย
ขายเบิดนี่สิได้เท่าไรเนาะ
ประมาณสองร้อยคงจะได้กันเลย
ประมาณสองร้อยบาทกันสิได้ว่าซะ
พอลองกันเลยครับไป
เนยป้าป้ายางยางยาง พี่น้องเมื่อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดด้วยพี่น้องเด้อไปพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี